สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Doors But Kinda Bad and Sharp กันนะผมเย้ วู้ฮู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็ในเกมนี้ครับผมพี่ได้ลองเข้ามาดูครับผมเขาบอกว่าเกมนี้อยู่ในอัลฟาก่อนอาจพบข้อบกพร่องกาวเกมนี้ขึ้นอยู่กับประตูไม่มีคนรุ่นสุ่มเลยและฉันมันขี้เกียจจริงๆเกมนี้อาจไม่ได้รับการอัปเดตอีกต่อไปแล้วเพราะเกมสุ่มอื่นๆไว้เผื่อเหตุผลบางอย่างครับผมนี่ก็เป็นคำบอกนะครับผมของเจ้าของน่าจะเป็นเจ้าของเลยแหละครับผมก็ในเมื่อเกมมันปิดตัวแล้วครับผม เดี๋ยวพี่มาลองวิ่งให้ดูกันว่ามีอะไรเนาะทุกคนเผื่อว่าใครแบบดูแล้วเออไม่อยากจะเข้าหรืออยากจะเข้าก็ลองดูได้ครับผม <laughs> หุย ทำไมมีไดโนเสาร์เต็มเลย หุยเขามากันเป็นแก๊งว่ะทุกคน เดี๋ยวนะ อ่า ขอเข้าเลยได้ไหมอะ เอานี่พี่เหรอเนี่ย พี่ทำอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่พี่นั่งยานเหรือวะทุกคน เอ้า แล้วตัวโอ้โห อะไรครับเนี่ยนั่งยานนี่นี่เอานี้เลย คนเดียวพอนี่ นี่ครับผมเอ้าแล้วทำไมพี่ไม่เห็นได้กับเขาเลยอะ เนี่ยมันเข้าไม่ได้ครับผมอ๋อเราต้องเข้าแบบนี้ โอเคครับผมทุกคนได้ไปแล้วครับผม อยู่ดีๆมีแต่คน reset ลิฟต์คืออะไรวะ เอาละนี่อย่าบอกนะนี่คือลิฟต์เพื่อนกดแล้ว เอาละครับผมเขาบอกเป็นลิฟต์สุ่มเฮ้ย หน้าตาก็ไม่ได้แย่นี่หว่าทุกคน อะไรอะ ไฟแช็กเว้ยเอาพี่เอาสี่อันเลยพี่มาคนเดียวพี่เอาสี่อันเลย <laughs> กดสี่นั่งโอ้เฮ้ยมันเหมือนเอ้ยมันทรงเหมือนของจริงด้วยนะครับผม นี่ขนาดว่าเขาทำนะแต่แบบ จะพูดยังไงดีอะโอ้โหแล้วตูจะเอามาทำไมนักหนาวะเนี่ยไฟแช็กเนี่ย เอา เอาเปิดก่อนห้องแรกครับผมห้องที่หนึ่งฮะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงโอ้โหแล้วเปิดกุญแจอย่างยาก อ๋อกด E ซุกในตู้ครับผม เข้าใจละ คือไม่ได้ว่านะแต่มัน Doors But Kinda Bad เหมือนกันครับผม แต่มันคนละ step กันครับผมอันนี้จะเป็น Sharp ถ้าอ่านไม่ผิดนะ Sharp and Short Shorter อ่ะ เออประมาณนั้นครับผม ซึ่งโอ้โหห้า เอาเราดูไปพร้อมกันแล้วกันครับผมทุกคนหก เผื่อใครจะแบบอยากเข้ามาเล่นก็ได้ครับผมหรือใครแบบดูแล้วเออไม่ใช่สไตล์ก็ก็ตามนั้นครับผม <laughs> สิบ งั้นพี่จะวิ่งไปเรื่อยๆแล้วกันนะสิบเอ็ด มันมีตัวอะไรมาวะ ถามจริง โอ้โหเพื่อนดับไฟมาเป็นเสียงเลยครับผมแตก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  เฮ้ยเฮ้ยมีไฮด้วยครับผมทุกคน ทำเป็นเล่นนะ มีไฮด้วยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวดูมุมมุมกล้องมุมกล้องอาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์โอ้ยมันเท่นะเว้ย เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ล้อเลียนเลยนะผมแต่มุมกล้องคือสวยนะทำแบบเนี้ยแต่บางคนอาจจะเวียนหัวได้ครับผม เออว่ะก็เท่ไปอีกแบบครับผมสิบสองฮะสิบสามครับผมมีแอมบูทไหมเนี่ยสิบสี่ เดี๋ยวเราลองวิ่งไปชั้นร้อยดูไม่รู้จะถึงหรือเปล่าสิบหก นี่ทางยาวขนาดนี้เลยเหรอ จะไม่มีไอ้นั่นเหรอวะ โอ้โหนี่เหรอเจ้าซิก เอาละครับผมเจ้าซิกเป็นในรูปเลยครับผมโอ้โหอย่างที่อย่างที่สิบแปดเอาละครับผมสิบเก้าหุ้ยจ้านี่ยี่สิบโอ้โหโอ้โหโอ้โหยี่สิบเอ็ดครับผมเอาเรื่องว่ะทุกคน เอาวะเอาวะเอาวะโอ้โหไอ้นูบมันจะวิ่งทันพี่แล้วมันจะวิ่งทันพี่แล้ว วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอย่าหยุดอย่าหยุดยี่สิบสองครับผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้นูบเออนั่นละ เอาว่ะทุกคน ที่รอดชีวิตจากเจ้าซีกเจ้าซีกฉบับนูบได้ครับผม ก็ถือว่าก็ถือว่าดี <laughs> ก็ถือว่าดีครับผม เขาอาจจะขี้เกียจใส่ตัวละครหรือเขาอาจจะใส่เป็นมุกก็ได้ครับผมใช่ไหมยี่สิบห้าครับผม เขาอาจจะเล่นใส่เป็นมุกมาก็ได้เฮ้ยโอ้โห แบบแบบเอ้ยเป็นตัวนูบเนี่ยมันตลกดีนะอะไรแบบนี้ครับผมหรืออาจจะขี้เกียจใส่ detail ของเจ้าซีก็จบครับผมแค่นั้นแหละ <laughs> โอ้แล้วกว่าจะมา กว่าจะมากว่าจะไปด้วยนะ ยี่สิบเจ็ดครับผม เราต้องเปิดไฟไว้ตลอดปะเนี่ยห้องมันก็ไม่ได้มืดด้วยนะยี่สิบแปด จริงๆนะห้องไม่ได้มืดครับผมยี่สิบเก้า เฮ้ยสามสิบ ฟิกเกอร์นั่นน่ะ เฮ้ยนั่นนาย นายคือฟิกเกอร์เหรอ ปิดตาด้วย <laughs> เป็นหนูปิดตาครับผม เอาละเอาละหุยดูดูมุมภาพดิ ก็ถือว่าดีครับผม เอาแล้วพี่ไปไหนวะเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมฟิกเกอร์มันเป็นงั้นนะ หรือที่เขาบอกไม่อัปเดตแล้วก็ประมาณนี้ปะ เหมือนฟิกเกอร์มัน bug อะครับผม บั๊กแบบนี้ไม่ดีนะ โอ้โหมันบั๊กแบบนี้ไม่ดีนะเพื่อนนะ มันบั๊กขึ้นไปบนหลังคาเลยครับผมทุกคน ไอ้นี่ก็เกินไปไหมเพื่อน หายแล้ว แล้วใครจะไปกล้าเดินวะเนี่ย มันอยู่ไหนวะ ปะโถ โห มันอยู่บนฟ้า <laughs> มันอยู่บนฟ้าครับผมทุกคน เอาละวะ ตรงนี้ไม่มีเนาะหนังสือ มีวันหนึ่งอะ โอ้โห Figure ติดหลังคาครับผมทุกคน <laughs> ตูไปแล้วดูไม่อยู่แล้ว Figure แบบนี้ ดูไม่อยู่หรอกเว้ย เอาล่ะพี่ก็จะไปให้ถึงชั้นร้อยครับผมทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ด้วยนะผมทุกคนพี่จะไปให้ถึงชั้นร้อยให้ทุกคนได้เห็นเลยว่ามันมีอะไรบ้างครับผม นะถึงนายจะไม่อัปเดตแล้วแต่ฉันก็จะเข้ามาสู้เคียงข้างของนาย นายจะไม่ทำต่อแล้วฉันก็จะมาเล่นอยู่ดีเล่นแค่ตอนนี้แหละ <laughs> พอไปถึงชั้นที่สิ้นสุดแล้วฉันก็จะพอแล้วนะเพื่อน โอ้ยภาพมันดูดุกดิกยังไงไม่รู้อะ เอาผมครบละครบละครบละตอนนี้เราได้หนังสือน่าจะครบแล้วครับผมยาวเป็นหางว่าวขนาดนี้แล้วยังไงรหัส ชิบหายละแล้วรหัสอะไรล่ะโอ้โหทุกคนสมุดอยู่นี่นะผมเผื่อใครไม่เห็น <laughs> รหัสรหัสมีอยู่สี่หลักครับผม หกเหลี่ยม ห้าดาวห้าแปด สี่ ห้าห้าแปดสี่ห้าครับผมทุกคน โอเค ห้า แปดสี่ ห้า enter สวยงามครับผมบ๊ายบายนะเจ้า Figure Figure ติดหลังคา <laughs> Figure ติดหลังคาเข้ามาสามสองครับผม เอาละนี่แหละครับผม จะเป็นจุดบอกได้ว่าในนี้เกมนี้มีอะไรบ้างครับผมห้องที่สามสิบสามอะ แต่มันไม่ค่อยมีเสียงเลยนะสามสี่ อุ้ย มีฝนตกด้วยว่ะเอาเรื่องสามห้า สามหก เฮ้ยตัวมา มีไฟกระพริบ ช้ามาก อะไรวะ มีไฟกระพริบแต่ไม่มีอะไรเลย คืออะไรวะ โอ้โห โอ้โหนึกว่าจะมีอะไรครับผมสามสิบเจ็ดนะ โอ้ยแล้วดูดิ ดูรหัสกว่าจะปลดดิสามสิบแปดครับผมอย่าบอกแล้วจบที่ชั้นร้อยสามสิบเก้าเอ้ยชั้นที่ห้าสิบใช่ไหมเพราะ Figure ชั้นที่ห้าสิบเจอตั้งแต่สามสิบอะสี่สิบเอ้ย เป็นแบบนี้เลยเหรอ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เอาละผมสี่สิบสาม ambush ไม่มีว่ะ อาการนี้ไม่น่าจะมี ambush ครับผมเอ้ยโอ้โห Seek มาอีกแล้ว <laughs> Seek Noob มาอีกแล้วครับผม เอาแล้วเอาเรื่องครับผม Seek Noob มาครับผมสี่สิบห้า สี่สิบหกครับผม เออว่าสี่สิบเจ็ดครับผมสี่สิบแปดครับผม Seek Noob โอ้ยทำไปเล่นนะทำไปเล่นกดดันอยู่นะสี่สิบเก้าครับผมโอ้ วิ่งออมวิ่งออมห้าสิบครับผม เอาละโอ้ยนี่เราต้องขึ้นนี่เหรอโอ้ มีขึ้นด้วยว่ะทุกคนห้าสิบเอ็ดครับผมโอ้โหเลือดลดแล้วเลือดลด มันใช่เรื่องไหมห้าสิบสี่ เข้าตู้เข้าตู้ แล้วออกไปทำไมอะเมื่อกี้อะ หุย มีแอมบูทด้วย อ้าว หรืออยากจะมาก็มา หรืออยากจะไปก็ไป ปึ๊บนี่เป็นไงเป็นไงสเต็ปเข้าตู้ เฮ้ยแต่อันนี้คือแบบเข้าได้นานอยู่นะ เออนั่นละ ไม่ไหม อย่ามาบ่อย โอเคจบไปครับผม ห้องที่ห้าสิบห้าครับผม ห้าสิบหก ไฟฉายมีก็ไม่ใช้แล้วจะพกมาทำไมวะห้าสิบเจ็ด <laughs> พกมาโคตรเยอะเลยครับผมห้าสิบเก้า อะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันเหมือนห้องร้อยเกมดอแล้วครับผมแต่เป็นดอเวอร์ชั่นเก่านะหกสิบ ถ้าพี่เข้ามาพี่ต้องมาแอบตู้ใช่ไหมแอบตรงนี้มันเลย โอ้โหมีกุญแจตรงนี้ด้วยครับผม เอาวะเอาวะ Figure มาแน่ครับผม ไหนอะ ไหนล่ะ Figure ฮัลโหล Figure Figure <laughs> อย่าบอกนะทุกคน เดี๋ยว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 อย่าบอกนะไอ้ Figure ตัวนั้นไปติดหลังคาอยู่ครับผมทุกคน <laughs> พี่ว่าชัดเจนพี่ว่าชัดเจนไอ้ Figure ตัวนั้นมันไม่ทำงานครับผมมันบินติดหลังคาอยู่ฮะ เออแล้วมันก็เลยมาไม่ได้ใช่ไหม โอเคแล้วไง หนึ่ง อ๋อมีเหมือนกันเลยครับผม อ๋อ อ๋อ คือไง ขึ้นไหม เจ็ดแปดเก้าสิบก็ครบดิ ครบป่ะ สองไม่ใช่ เจ็ดใช่ เอาบอกให้กดทุกตัวเลยก็ได้นะเพื่อนนะถ้าจะทำขนาดเนี้ย เออแค่นั้นแหละบอกให้เรากดทุกตัวก็ได้ว่ะ <laughs> เออแบบนี้ก็มีด้วยครับผมทุกคน เอาว่าเอาว่ามาเข้าลิฟต์ครับผมวู้ฮู้ <laughs> นี่จะจบไปทั้งอย่างนี้หรือวะเนี่ย ดูดูดู <laughs> ไอ้ชายคนนี้เขาหันมอง <laughs> ไม่ใช่เกมดอแปลกธรรมดาครับผมแปลกมากครับผมอันเนี้ย ตึงตึง เสียงเดียวกันด้วยนะ Figure มาไหม นั่นไงมันจะมาได้ยังไงก็มันติดบั๊กอยู่ห้องสมุด <laughs> เออมันมาไม่ได้หรอกเพื่อนขนาดชั้นร้อยมันยังไม่มาไล่เลยมันติดบั๊กอยู่ห้องสมุด โอเคเพื่อเป็นความต่อเนื่องเอาละวะอย่างน้อยพี่ก็ได้มาจบชั้นร้อยในเกมนี้แล้วละวะทุกคน เฮ้อ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอถามจริง
A few moments later.
เฮ้ยทุกคน รอมาตั้งนานแล้วครับผมเกมมันค้างอยู่ตรงนี้ครับผม โอ้โห ก็โอเคครับผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมวันนี้พี่ก็มาวิ่งจนสุดซอยครับผมสุดตัวเกมมันนั่นแหละแล้วตัวเกมมันก็ไม่ได้อัปเดตแล้วไม่ได้ทำอะไรกับเกมแล้วนะผมซึ่งถ้าใครจะเข้ามาเล่นก็คิดดีๆครับผมแต่ถ้า <laughs> คิดดีๆถ้าเกิดจะมาเพื่อความสนุกแบบว่ามาหาความบันเทิงแบบเอ้ยวิ่งดูว่ามันมีอะไรอะไรในแมปอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูได้นะผมก็ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้